บายบายเรือไททานิกตกน้ำตาย เดินต่อไปดีกว่า ต้องข้ามสะพานในข้ามสะพาน ทิ้ง ข้ามสะพานในทุกคนมาไหม ไปมา อีก กากมาแล้วเขียนไม่หมดเด็ก มาแล้วทุกคนมาแล้ว ลูกหลาน เมืองไอเบลปีด อันนี้ไหนสตับวินเดอร์ปะตาเตอร์กัน อันนี้ไททานิก หนังของเรือไททานิก
ใส่กางเกงกุ้ง
จะเกาะไว้ดีๆนะจะเกาะไว้ดีนะคะนี่คือไป อะไร
มาแม่
ป้ายนี่คือประตูประตูประตูโอ้ย แป้ง ในของเรือไททานิกฉันจะเข้านอนแล้ว มีห้องนอนไหม ห้องนอนของฉันยังไงจัง ของฉัน แล้วก็
ขึ้น ไปหมุนกางเกงดีๆ
อันนี้ก็ไม่ใช่ห้องลับ
หมุนกางเกงดีๆ
ห้อง ได้แล้ว นี่ห้องอะไร มาแล้วห้องอะไร นี่ว่าห้อง พาสปอร์ต ฮ่าฮ่าไททานิก มีห้องพาสปอร์ตด้วยเหรอเนี่ย ไททานิกนี่ไม่เคยเจอเรือไททานิกกัน เอฮัสเตด ของดีสดใสมากเลย อะไรเนี่ย นี่ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ไททานิกในเรือสำราญไททานิก โอ้มืดแล้วว้าวโอ้ยฉันจะเป็นกัปตันด้วย ขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยติด ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา หายไม่มีอะไรเลยนั่นคืออะไรอ่ะ มา แค่ไม่ยัง โอ้ขานั่งอย่างนี้นั่งนั่งมา แม่ ไม่โอ้ยไม่ ไม่พวกเรา
ว่าออกัสชอบสีอะไร
ถ้าเราหมดตัวหมดโซ่ไปแล้ว
อ๋อเขา
ว่าชิบหายแล้วเข้ามาแล้ว นี่เจออะไรกัน ไม่
โอ้
ชิบหาย
ไม่ใช่ซอสอะไร
ผักนี่เหลือใส่บ้านบ้าน
ไหนชิมหน่อย
เอาทำน้ำไปโค้กมันจะไปจังไหนบ่ไปหาไปส่งมัน
ก็ ตีมก็จะมารับไง
เออ
ไททานิค